สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคการออกแบบตัวหนังสือด้วยโปรแกรม Illustrator กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ
เริ่มจากการสร้างงานนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็กดเลือก New ครับ ให้เลือก เอ สี่ แล้วปรับให้เป็นแนวนอน เลือก Color Mode และเลือกให้เป็น ซี เอ็ม วาย เค
แล้วกด Create หลังจากสร้างหน้ากระดาษขึ้นมา ให้กดปุ่ม Ctrl ศูนย์ เพื่อให้หน้าใช้งานพอดีกับหน้าจอที่เราใช้ กดที่เป็นรูปตัว T เพื่อพิมพ์ตัวอักษรที่ต้องการ และขยายขนาด ปรับหน้าจอให้อยู่ตรงกลาง เลือกฟอนต์ กดไปที่ Appearance ขวาล่าง และปรับขนาดของเส้น และสีของเส้น และเลือกสีของตัวอักษรที่เราต้องการ
ทำการ Copy แล้วกด Create Outline
กดเลือกไปที่ Object และกด Expand Appearance แล้วกดเลือกโอเค กดไปที่ Pathfinder และเลือกรูปภาพแรกสี่เหลี่ยม กดเลือกที่ตัวอักษรและเลือกให้มันไปอยู่ด้านหลัง
กดเลือกที่ดินสอเพื่อใช้ในการสร้างเงาให้กับตัวอักษร
ทำเหมือนกันทั้งบนทั้งล่าง และทำการเปลี่ยนสีให้เรียบร้อย ทำการใส่พื้นหลังตามที่เราต้องการได้เลยครับ
จบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ